ใกล้สิฮอดปีใหม่จีนแล้ว ว่างเวียก รถจกมาสาปลาบาดนี้นะ สาปลากินสวย สาไปแล้วบวกหนึ่ง ได้ปลาค่อประมาณ 7 โล ต่อบวกที่สองบาดนี้ ได้จักโลเนาะบวก มีแต่ตัวละโล โลปลายปลาค่อ ค่อใหญ่หลายอยู่นี่ บ่มีเวียกกันแนวนี้ละ เฮ็ดเวียกนำจีน ใกล้สิฮอดบุญปีใหม่แล้วก็บ่ค่อยมีเวียกละ บ่ค่อยมีเวียกแล้วมันก็ให้เอารถมาสาปลา บอกว่าบ่มีเวียก เอารถสาปลา โอเค โอเค อยู่แถวนี้ปลานิลหลาย ปลานิลปลาค่อบ่ทันออกมา ปลาค่อนะ กำลังเป่งน้ำ เป่งน้ำปลาค่อออกมาก่อนบัดนี้ น้ำไหลแฮง ฮะ ติดกับหยัง น้ำเหลือหลายวะ เบิดเลยติ เจอปลาใหญ่อยู่วะตัวนี้ เฮ็ด แน่นอนตัวนี้เนาะ หมานคือตัวทำอิดบ่นี่ <laughs> ตัวทำอิดมีแต่ปลาค่อใหญ่ๆ จีนจะสะออน ตัวนี้มาเห็นแต่ปลานิลกับปลาค่อน้อยวะ ปลาค่อใหญ่ มาได้ลงบ่ พูด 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 ไวๆ เด้อ มาไวๆ เด้อ ใจจับบ่ไหวเลยนี่ แต่ปลาเพิ่นได้แถวตีนรถตีนหยังนี่ก็ได้